ສະບາຍດີ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີມຊ່ອງບ່າວພູໄທ. ມື້ນີ້ກໍໄປຫາຢູ່ຫາກິນຄືເກົ່າທຸກຄົນ ໄປຫາกินปลามื้อนี้ ไปกับบ่าวซอนคนโก้
สบายดี
กับนายพรานซอนทุกคน นำคุณ ไปหาทอดแหลองเบิ่ง เฮิงแล้วไม่ได้ไปหากินทางน้ำเนี่ย ไปลองเบิ่งมื้อนี้
ຊິມານໄດ້ບໍ່?
กะถ้าเบิ่งนำกัน เบิ่งไอ้ดอผายนะ <laughs> ชาวบ้านเขาเจ้าแซ่หมองทุกคน แล้วย่อ เอาผู้สาวดอถือท้าย เอาเปิ้มอีกถือท้าย <laughs> แม่นผู้ว่าบ่นี่ ได้ให้เลือกผ่าน โอ้
ว้าว
เฮาก็ฮอดบ่อนหากินเฮาทุกคน เอารอเบิ่ง บาดแรกแหกมานเฮา เด้ เขาเจ้าตีมอง ตีน้ำอยู่เถอะ สอนเนาะ ห้องตีหมอง <laughs> ตีหมอง มองหาดเบิด <laughs> แปลกอยู่คนเฮานี่ แปลกอยู่ทุกคนเลย บ้านเขาห้องนะ ตีหมองว่ะ ปะปะ พากันไปตีหมองว่ะ แท้ตีน้ำทุกคน ตกบ่องแล้วก็ตีน้ำ ไล่ป่านะ ห้องตีหมอง งึดอยู่ <laughs> สอนเนาะ นี่เด้อ นี่เด้อ นี่เด้
มาแล้ว มาแล้ว
คนมาอันเห็นบ่
มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ตัวหนึ่ง เก็บไป แต้มแรก
มาเด้อ มาเด้อ
อ๋อ อากาศ โอ้ย อ่อนหน่อยๆ เด้อ
ได้ละ
โอ้ หินคักเลย
หยังอีก อันเด้ เก็บสาวไปทุกคน สองโต สามบ่ ได้บาทสองบาทสามนี่แล้ว ได้หลายเติบเลยเด้
นี่ นี่เก็บเบา
เป็นซีนเขาก็ได้สาพันเนี่ยจะมีกว่า
ว่าเลย
ก็ไอ้น้อง
เพลงได้เขาหาย
มาหาเอง สบายไม่ได้ซื้อทุกคนเลย ไม่อึดไม่ยากของกินขอแต่หามันนะนี่แม่นเบิดแล้วอยู่หานำนี่ เพิ่นอยู่หาป่ากับแม่นของกิน
โอ้ยเงินเนอะ
ฮะ แซ่มองหาดก็ได้ปะ ถ้าปี2012 2011คือลัง
มาน้ำดิ
ไปแล้วบ่
ให้ทำ เดี๋ยวจะไปลงไล่ไก่นะ ไอ้พวกเฮ็ดพวกบุกนะ ไอ้พวก ไอ้พวก เออเขาพอ เรือเลยเรือเผาเลย
มืดผ้ามืดพ้นมาทุกคน หาปันข้าวปันน้ำก่อนบัดนี้ กินข้าวก่อนเดี๋ยวกินข้าวเลย กองทัพต้องเดินในท้องนะคนเอ้ยคนเฮานี่ หญ้าน้ำปลาน้ำท้องนี่
เรืออยู่อีกแล้ว
<laughs> ว่าจะเหินแล้วเนาะมีหิวซ้ำมีเยอะซ้ำ ไปถือมาท้องเพิ่นเอ้ย เกิดเป็นจักจั่นสบาย
จะปลดหางเกาะไว้
เออ กู อ๋อ
เออ
มา
ทำแล้วเนี่ย
ฮะ ซอยบ่ ซอยเนาะ อยู่ปิ้งกันยากไม่ได้คืนไม่ได้ทานไม่ได้ กระไผ่ เราไปกินอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
ซอยในป่าเนาะคักขนาดเลย ซอยจนขี้อะเนาะป่านี่
อ๋อเดี๋ยวบอก
อย่านะอย่านะคุณ
เอามีดมา
ไปตกอยู่ให้อยู่โซนเขาเจ้า ตกว่าตกคน ปันเขาได้ขึ้นเท่าอีเถิงเนาะ อยู่บังนะมันกระปิง สาตะเก้าปลาเตอะไปแต่ไหน
โอ้ โอ้
ปล่อยมันไปเลย
โอ้ย ตายแล้วจะเยอะไป เนาะ ช่วยเติบโลด ข้าวก็ ถ้วย
เอาแล้วหล่มแล้วบัดนี้บัด เดี๋ยวเด้อบ่สอน
โอ้ยบยาน
หมาได้เลย
ซัมนี่
ไก่เนาะไก่หัวใจเนาะ
ไปหัวใจ สดสด
ตึกสดไม่สดหาชนิกินชนิ บัดเท่านั้นแหละคันเทียบใช้ผู้เช้ากับ14 15นี่
12
12บ่ <laughs> สดบดเนาะ มาเด้อมาเด้อ ลุงป้านาอาไปสู้สุคน มากิน ซอยจำปาน้ำกัน หาเมื่อเด้อคนเด้อ หาจะนี่กินชนิแล้ว
ลายที่มะนาว
เบิดเท่านั้นเลยคันบ่
ก็จุดนำมันเอาลายเลย นำมะนาวไว้ ไปเร็ว
ฮะกินเฮาบ่นี่ กินนี่นะนี่มีทางเหินนี่ โอ้โห ไม่ได้กินซะแล้ว เจียวหาปรุงลึกปรุงตื้ออีกเจียว
จับไปก่อน ตัวออกผักเนี่ย
เสือกะปิ
อาจารย์นะ เอ็ดแน่
12 เดือนนั่นนะ เอาขอบมันคือเท่ากัน
มาแต่บริษัทเลย โชว์ไปแน่นั่น
เกลือบุโนเซอร์นะเสือกะปิ
เนี่ยโคไม่เชื่อโค
ไม่เชื่อขอ
เออ
น้ำลายแตะเลยพี่น้องเลย ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ชื่อบงไง
บ่งถือบ่บ่งบ่ ไม่บ่ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ผมกินกับเพิ่นกับผู้มัก ผู้มักก็แซ่บผู้ไม่มักก็ไม่แซ่บ ใส่น้ำมันบ่ชน น้ำมันน้ำใส่น้ำบ่
เดี๋ยวเข้า ตีก่อน น้ำ เสียน้ำเลยเนี่ย พออันนั้น เดี๋ยว
เป็นเลย
ประมาณเลย
โซคือมัน
ไป
<laughs>
ครบเพิ่มมาแล้วว่าหาดิ
เออ เออ
ว่าเคยโชคเพิ่มมาน่ะ
เออ
คือครบแล้วประเทศนี่
แล้วก็เฮอมาน
เพิ่มมาพร้อม
เอา
มาลง
มาเด้อมาเด้อผู้อยู่บักกันเด้อมากินข้าวเด้อ เอาลงมือเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ <coughs>
โต้
บัดเท่านั้นเนาะ
ขอ โอ้
ผักเน่า ก็คือ
โอ้โหเติบแล้ว
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็พากันหาอยู่หากินต่ออีกบัดนี้ หามือตอนลูกตอนมี เดี๋ยวก่อน จะเริ่มละ ฮะ อยู่ขึ้นบ่
ไปเลยไปเลย ไป ไปเทียบกันนะ ดูลงเตะกันนะบ้าน นี่จะวิ่งดูแต่ละบก เนี่ย
จักว่า ไม่ถึงว่า
โอ้ยเด้อ
สบาย เอาป่ะ
เนี่ยครับ
อันนี้ซื้อเอาเลย
ชื่อนี่ ใช่ พอพอพอจ้ะจ้ะ
เลิกละ สุดยอดพี่น้อง มานตัวแรกแห่งมานปะไหน ไปหาเจ้าตะกี้
โอ้ย เอาอันนั้นเลยเอาเผาขาเลย
จักตัวเลยตัวนี้สองสาม
สอง
สองตัว
สองตัวกับน้ำ
มาสรุปผลงานทุกคนว่าได้น้อยได้หลายสำเหลือมื้อนี้ นี่พอได้กินอยู่ได้ คนมานะคนเลย ลงเฮินแต่ละมื้อนี่ไม่เคยผิดหวังนะ ต้องได้มือตอน ต้องได้แนวมือตอนขอบโค ทำนี่ก็พอแล้วสำนี้ก็ต้องการเพื่อรายดอกพอได้กินพอได้กุมปากกุมท้องครอบครัว เบิดห้ามื้อทุกคน เอาบอซอนเนาะ ไปกลับเฮา มือตะลุตอนเมเฮาบัดนี้ ชีวิตบนนอกบนนากับแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยจากจะเอ็ดเปอร์ เขาจะไปหาเงินหาคำคือเขาก็ไม่ได้ปัญญา อย่าลุบทุกคน <laughs> เฮาทึนหอนไม่ได้ก็มัน พอกระเทินทุกคนเลยอย่าไปค้าไปขายกัน เอามาเนี่ยเขาจบคลิปเพลงที่ได้ก่อนทุกคนกันเพิ่มเข้ามาเบิ่งกับเขาบ่กับเจออะไรอยู่ดีไม่แหง ร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุทุกคน